ส่งมอบนะคะ วันนี้นะคะ ทั้งรถเกี่ยวข้าวแล้วก็เทรลเลอร์เลยนะคะ วันนี้ศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะคะ ต้องขอขอบคุณกับทางคุณพ่อชัยยานะคะ วันนี้สั่งจองทั้งรถเกี่ยวข้าว แล้วก็ตัวเทรลเลอร์นะคะ คู่กันแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เลิกดีค่ะ วันที่ยี่สิบ แปดตุลานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จองงานแพ็กเกจตอนนี้นะคะ ยังทันอยู่นะคะ โอเคนะคะ ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะคะ เอส เอส สองร้อย เครื่องยนต์คัมมินนะคะ วันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะคะ ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะคะ พร้อมกับตัวเทรลเลอร์ของเรานะคะ จองงานแพ็กเกจคู่กันนะคะ และชม กันก่อนได้นะคะ ที่ศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ แล้วก็เขตพื้นที่ใกล้เคียงถ้าใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาพูดคุยรายละเอียดสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า นะคะ ตัวเทรลเลอร์ของเราก็เป็นสเปคตัวรุ่น เอส เอส สองร้อย โดยตรงเลย หรือจะสามารถไปขนรถอู่ก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะคะ รถเกี่ยวของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น บาทนะคะ ถ้าใครสนใจ ทักเข้ามาได้เลย จองงานแพ็กเกจคู่กันแบบนี้นะคะ สวยๆ ออกไปลุยคู่กันแบบนี้เลยนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณนะคะ กับทางคุณพ่อชัยยา วันนี้นะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างรถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ